ครับพี่น้องตอนนี้ก็อยู่ในช่องคำแคนครับผม บ่ต้องตกใจเด้อว่านะผมเป็นหยังมาผมไปให้หมอจัดการสิวมานิดหน่อยครับพอดีสิเป็นรอยติดพลาสเตอร์รอยแดงจักหน่อยครับเพราะว่า ไปรักษาสิวมามื้อนี้สิมาพา home tour บ้านของคำแคนเองครับที่กำลังสร้างอยู่ตอนนี้ ก็เบิดไปหลายเติบเลยครับพี่น้องก็ได้ส่ำนี้ล่ะ ตอนนี้จะโครงโครงสร้าง เป็นบ้านชั้น เคยไหมเคยว่าบ้านหยังพ้อเอิ้นว่าบ้านชั้นเคิงบ่ บ้านยกพื้นแม่นบ่ บ้านยกพื้นครับผมนี่ยกจากพื้นจั่งซี้พี่น้อง ลองใจเบิ่ง เนี่ยยกจากพื้นแบบนี้ก็เป็นบันไดขึ้นมาประมาณ ห้าขั้นครับซ้ำหกขั้นแล้วไปมันสูง นี่ครับ อันนี้ก็ได้ ยกขึ้นมาแล้วก็ได้เสา เพิ่นกำลังสิขึ้นโครงเหล็กครับขึ้นโครงเหล็ก เพื่อที่จะได้เฮ็ดเป็นหลังคา เดี๋ยวผมจะพาเบิ่ง จะพาเบิ่งแต่หน้าบ้านขึ้นมาเลย ไอ้เต้าลูก นี่ครับก็เป็นบันไดขึ้นหน้าบ้านครับ มันก็จะเป็นแต่งข้างหน้านี่ก็สิเอาออกไปเลยครับจะไปแต่งเป็นสวนหน้าบ้าน เป็นหม้องนั่งเล่นนั่งหยังพร้อม กำแพงอาจจะเบิ่งก่อนครับอาจจะได้เฮ็ดใหม่บ่ อาจจะได้เฮ็ดใหม่อยู่ครับพี่น้องให้มันเข้ากับอ่า เรือน <laughs> นี่ครับบ้านยกสูงมันก็สิประมาณนี้ หม้องนี้ก็สิ ก่อ อิฐอิฐแดงจั่งซี้ครับ อิฐแดงเพื่อล้อมล้อมทางล่าง นี่ครับ นี่เป็นส่วนหน้าบ้านนี่ประตูเข้าบ้านประตูเข้าหน้าบ้านเลยครับนี่ อันนี้ห้องคำแคนนี่ห้องคำแคนครับ ห้องแคนนี่สิใหญ่กว่าหมู่สิใหญ่กว่าซุห้อง อันนี้สิเป็นระเบียงหน้าบ้านผมเองนี่หม้องนี้ แล้วห้องแคนนี่ก็คือ ตั้งแต่นี้ไปฮอดสองสี่หกหกเสาครับจนฮอดห้องน้ำเป็นแปดเสา นี่ห้องแคนสิยาวเลยแล้วก็ห้องแม่อยู่ทางหลังไปหม้องห้องน้ำไปอีก แล้วก็ห้องที่สามห้องรับแขกครับอันนี้ก็สิเป็นห้องโถง อันนี้ก็สิเป็นห้องครัว แล้วก็ยังมี ประตู ข้างหลังบ้านพร้อมครับเป็นบันไดลงคือกัน อันนี้พ่อเพิ่นกำลัง <laughs> เชื่อมเหล็ก เฮ็ดโครงหลังคาเรือนครับ นี่ครับ นี่นี่นี่ทางหลังก็มี ทางนี้มีบันไดเด้น้อง เนี่ย ทางหลังเขาก็สิต่อครัวมาอีกหม้องครัวก็สิเป็นเลาะตรงนี้แหละครับอยู่หลังๆนี่สิเคียง หลังบ้านก็ถมดินเรียบร้อย อันตา ตาหมอกเบิ่งงานให้ อันนี้ก็สิอ้อมคือกันอ้อม บ้านที่ผมกำลังสร้างๆอยู่ก็คือจักสิแล้วยามใดพี่น้องก็สร้างไปเรื่อยครับมีก็ค่อยๆป้อนไปเราบ่ฟ้าว แล้วผมก็สิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆว่ามันเป็นความคืบหน้าฮอดไสฮอดไสแล้ว นี่หม้องลงจอดรถ ครับลงจอดรถก็ได้ต่อเสาขึ้นสูงอีก เพราะว่าเรือนหลังนี้สิเป็น อ่าหลังคาออกโมเดิร์นครับเป็นบ้านทรงโมเดิร์นเลยล่ะ สูงครับพี่น้องสูงขนาดแค่เป็นคนสูงๆนะแค่สูงเกือบร้อยแปดสิบอะ มองนี่ก็สิประมาณซ้ำเกือบซ้ำเอิกซ้ำเอิกเข้มไปแล้วเอา นี่นี่ ผมจะเบิ่งมุมไกลๆมันจะเป็นประมาณนี้เลยเฮียนผม แต่ว่าประตู หน้าบ้านน่ะสิหันออกไปทางพุ่นทางหน้าบ้านกันเลยทางพู้น ตอนนี้ก็สิประมาณนี้ นี่ให้เบิ่งซูมไกลๆเป็นรางวัลนะครับ สิเฮ็ดแล้วยามใดบุพี่น้อง ซอย เป็นกำกำลังใจให้ผมนำนะครับ แล้วก็ ผมก็สิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆว่าบ้านมันจะฮอดไสแต่ว่ารอบนี้ก็สิฮอดประมาณ เงินทั้งหมดที่เก็บตั้งแต่เปิดวงจนฮอดปิดวงก็สิได้ประมาณฮอดหลังคานี่แหละครับพี่น้อง แต่หลังคาก็เมื่อยส่ำนี้ หลังคาก็เมื่อยส่ำนี้ก็เลยแบบขอพักไว้ก่อน <laughs> ขอหาเงินก่อน เพราะว่าปิดวงแล้วก็ต้องได้ใช้เงินใช้เงินที่เจ้าของเก็บแต่ว่าตอนนี้เงินเก็บบ่ยังแล้วครับเอาลงนำบ้านเบิดแล้ว ก็เลยต้องเริ่มเก็บใหม่เริ่มเก็บใหม่เริ่มสร้างใหม่ก็คือ ตอนนี้รอบนี้ก็สิเป็นก้อนสุดท้ายในการเฮ็ดก็สิพักไว้ก่อน แล้วก็ ค่อยหาทยอยส่งมาให้ เพิ่นเฮ็ดเรื่อยๆครับ แต่ว่าอันนี้ก้อนนี้สองแสนก็เป็นก้อนสุดท้าย <laughs> ครับผมบ๊ายบายครับไว้พ้อใหม่เดี๋ยวผมอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆครับ